สมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งที่ปรึกษาและรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเขตปกครองคณะสงฆ์ภาค 10 ครับ ที่บริเวณมณฑลพิธีวัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวงอำเภอเมืองศรีสะเกษนายอนุรักษ์ธรรมประจำจิตนะครับรองผู้ราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการอ่านพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช แต่งตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษและก็ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 โดยมีพระธรรมวชิระโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยพระวินัยเมธีเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุตเจ้าอาวาสวัดป่าศรีสำราญ พระวชิระสิทธิธาดา เจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเจ้าอาวาสวัดมหาพุทธาราม พระอารามหลวง และก็รองเจ้าคณะจังหวัดพระเถรานุเถระ พระภิกษุทั้ง 22 อำเภอ ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการ และประชาชนเข้าร่วมพิธี ตลอดจนร่วมแสดงมุทิตาจิตนะครับเป็นจำนวนมาก โดยพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราช ได้แต่งตั้งพระครูไพบูลย์รัตนพร ผู้ซอยเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม กรุงเทพมหานคร เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 พระศรีธรรมพร เจ้าคณะอำเภออุทุมพรพิสัย วัดทุ่งสว่าง ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษรูปที่ 3 พระครูวรธรรมคณารักษ์ เจ้าคณะอำเภอวังหิน วัดดวนใหญ่ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษรูปที่ 4 พระครูสิทธิธรรมพิทักษ์ เจ้าคณะอำเภอน้ำเกี้ยง วัดสว่างวารีรัตนาราม ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษรูปที่ 5 พระครูศรีโพธาร่างการ เจ้าคณะอำเภอขุนหาร วัดโพน้อย ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะ โดยให้มีนะครับอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ในเขตจังหวัดของตน ตามที่เจ้าคณะจังหวัดนะครับได้มอบหมายแต่งตั้งณวันที่ 27 มีนาคม 2567 สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกครับ